สวยนะศาลเจ้า
สวยมาก
คุณบอกว่าอยากมาศาลเจ้าญี่ปุ่นไง
ค่ะใช่ใช่ใช่ได้มาแล้ว
ก็เลยพามา เพราะที่นี่พิเศษมากนะเพราะว่าผมกับ พี่สาวคุณอะคือแม่ฮิคารุเนี่ย เราแต่งงานกันที่นี่
ฮะ
สวยนะศาลเจ้า
สวยมาก
คุณบอกว่าอยากมาศาลเจ้าญี่ปุ่นไง
ค่ะใช่ใช่ใช่ได้มาแล้ว
ก็เลยพามา เพราะที่นี่พิเศษมากนะเพราะว่าผมกับ พี่สาวคุณอะคือแม่ฮิคารุเนี่ย เราแต่งงานกันที่นี่
ฮะ
จริง
ขอโทษเสียงดังไปหน่อยตกใจ
จริงจริงจริง จริงจริง
อ๋อ
เพราะว่ามันมีศาลเจ้าที่ ยิ่งใหญ่
อืม
อ่า
ค่ะ
ใช่ทดใช้ที่เสียงดัง
อ๋อ
โอเคไป
ทำไมถึงมาแต่งแต่งงานที่ศาลเจ้าที่นี่อะค่ะทำไมเลือกศาลเจ้านี้
ฮะอะไรเหรอ ที่นี่เหรอเพราะว่า เพราะว่าศาลเจ้าเนี่ยนะคือ เจ้าของ บริเวณข้างบนฟูจิซัน
ค่ะ
ข้างบนฟูจิซันเนี่ยมีเสาโทริศาลเจ้าตรงนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณศาลเจ้าบริเวณ top of ฟูจิเนี่ย ก็คือศาลเจ้าของที่นี่
อ
อืธิบายเข้าใจไหม
ม เข้าใจค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ยอดเขาฟูจิ
ที่นี่คือ original
original ยอดเขาฟูจิก็คือ
อืม ตรงนี้แหละ
มันส่วนของศาลเจ้าเนี่ย
อ๋อ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ฟูจิโกะ
อ๋อ
ฟูจิโกะ ใครยังไม่รู้จักฟูจิโกะเนี่ยนะอันนี้คือ ตอนนี้ น้องสาวของภรรยามาเที่ยวญี่ปุ่น มาช่วยดูแลลูกๆก็ ชื่อว่าฟูจิโกะนะครับ ฝากด้วยนะครับ อันนี้ทำแบบสำหรับสวยงาม
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้สิ่งได้ออก
อืม
คือโดนมาคะขนาดนี้น่าจะ
นี่ Better Fortune
Better fortune โอเคได้เลยได้เลยเลือกแล้วเหรอพันเยนโอเค
เลิกแล้ว เพราะว่ามีสัญลักษณ์ของภูเขา
อันนี้หาคู่ เอาไหม
โอ้ อยากได้อ่ะ พันเยนน่ะ
อันเดียวนะ
อืม
อันเดียวก็พอมาก
อันเดียว อ่ะหาคู่สองอันเลยเหรอ
ผู้ชายผู้หญิงไง
อ๋อ
คุณต้องหาผู้ชาย
มาหาคู่เขา
หาผู้หญิงก็ สับสนนะ
อืมอ๋อกูท
โชคดีใช่ปะ
ใช่ Better Fortune
ว้า วว้าว good good
ค่ะเป็นสี ที่ชอบ
good good โอเค อะไรนะ
น้ำอะไรคะเนี่ย น้ำใส
น้ำแร่น้ำแร่มาจากฟูจิซันนะ น้ำแร่เกิดจากตรงนี้เลย
อุ้ยดูปลาดิ
ใช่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 
โอ้
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะ แล้วก็น้ำเกิดตรงนี้ใสมาก
ไหนอะ โอ้สวยมากเลย
เดินได้นะ อืม โอ้โห ใสมาก เย็นเนาะ
ヒロさん、静岡のビール、家帰って冷やして。
えええ
家帰って冷やして飲んでだって、写真撮って一緒に。撮る置くそう、静岡の。家帰って冷やして、今冷えてないんで。
อี 本当ですか？ありがとうございます。すいません。
ว้าว
คุณฟูจิโกะครับ เขาน่าจะให้เครื่องดื่มด้วยนะครับ
ว้าว
แล้วก็ ปกติสาหร่ายก็ไม่มีนะเขาเทมให้
อ๋อ เขาให้
ครับ แล้วก็ใช้
ใจดีจัง
มือเยอะมากครับ どうぞครับ
อาริกาโตโกไซมา
富士宮焼きそばมาเล่ どうぞครับอาหารเที่ยง
อันนี้เขียนว่า Welcome to
มรดกโลกภูเขาไฟฟูจิ
อ๋อ
นี่ไง
อืม พริกป่น
เออใช่ เดี๋ยวนี้ผมถ่ายแต่ขาของคุณอ่ะ
ค่ะ
เออผมก็ ขออนุญาตถ่ายหน้าสวยๆแล้วกันนะ ว้าว
จะกินแล้วนะคะ
เดอร์ครับเดอร์ครับเดอร์ครับ
อันนี้เกลือเนาะ
เออรสชาติเกลือ
อืม
เนาะ
อืมอร่อย
ใช่ได้ใช่ได้
อืม อร่อย อืม
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมนะเยี่ยมนะโอเคโอเค อันนี้รสชาติสองอย่างนะเกลือกับซอส
อืม ซอส อ่ะร้อน
อือหือโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเรียงเลย
sorry
อือหืออือหือ
อืมซอสอร่อย
อร่อยใช่ปะ
ซอสอร่อยค่ะ
อืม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  โอเคいただきますร้านประจำนะเนี่ยหน้าศาลเจ้าเออเซงเกนไทชะ
ขายดี
ขายดีขายดีขายดี น่ารักดี อืมอร่อยอร่อย
อืม
อืม เขาคุยมาเมืองไทย เขาคุยไปแต่ท่องโลกับอโศก
อืม
เมื่อกี้ถามผมว่าพี่สัมผมคุยไปเมืองไทยรู้จักแต่ท่องโลกับอโศกอะ ออกอีเวนต์อะ
อืม
ตอนนั้นคือ ต้องการเมืองไทยใช่ไหม <laughs> ผมบอกคุณไป ต่อไปต้องรีบไปแล้วหลายๆที่มีอะไรน่าน่าสนใจ
อืม
สนุกเยอะแยะด้วย
ใช่
อืมลืมให้เลย
อะไร
คุณฟูจิโกะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ผมนะคุณ ญาติ
อืม
โอบาซันอะให้เรียกว่าไงนะคุณ
เอ่อคุณย่าเหรอคะ
คุณญาติอะ โอบาซันอะให้มา
โอ้
ว่าคุณจะกลับไปเมืองไทยใช่ไหม
ใช่
คุณญาติให้มา ฝากเมื่อกี้เขามามาห้องผมอะ
อะไรอะคะเนี่ย อุ้ย
โอ้โหโทษทีโทษที
อุ้ย มือสั่น <laughs> อะไรคะเนี่ย
ลองดู เปิดได้ครับ
โปสการ์ดเหรอ ซองสวยนะคะ
ใช่ใช่ซองญี่ปุ่นใช่ใช่แต่ซองแบบนี้ลักษณะเนี้ยนะข้างในมีอะไรผมรู้ ลองเปิดดู
ขออนุญาตเปิดนะโอ้
เนี่ย กล้องอันนี้คุณ
เดี๋ยว
ไทยอยู่นะครับ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ โอ้สองใบเดี๋ยวนะขนลุก
อะไรอุ้ยมืดเลยเหรอ
โอ้ สองใบเลย
อันนี้คือผมไม่ได้เมกิ้งนะเขาให้มาจริงๆ
เหรอคะโอ้เขา
ใช่
คุณย่าให้
คุณผู้ชมขออนุญาตนะนี่คือ เรื่องจริง
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่จากผมนะครับ
โอ้ ใหม่ด้วยใหม่เอี่ยมเลย
คุณญาติ
ค่ะ
เมื่อกี้มาห้องผมแล้วก็ ฝาก ฟูจิโกจัง
อ๋อ โหอาริกาโตโกไซมัส
เขาเดินไม่ค่อยสะดวกไงก็เลยเขาเมื่อกี้มาฝากที่ให้ผมมาเนี่ยถ้าเมื่อไรได้ส่งแบบนี้นะข้างในเป็นเงิน
อืมซองสวยนะคะ
เออใช่ใช่ใช่
คนญี่ปุ่นใจดีมากเลยนะคะ คือ
แต่เขาให้ เยอะนะเหมือนกันนะ
ใช่เขาให้เยอะมาก
อันนี้คือให้คนให้คนเลยแบบ
คือ
เรียกว่ายังไงอ่ะอืมก็กึ่งก็แบบญาติอะนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลย เรียกว่ายังไงอ่ะญี่ปุ่นก็จะแบบให้แบบแบบเนี้ย
อืม
ให้ของฝากของขวัญนะ บางทีก็ของขวัญเป็นเงินอ่ะ
อืม
มันจะสะดวกดีเขาว่าไม่เข้าใจว่าเขาบอกว่าไม่รู้จะซื้อให้อะไร
อืม อืม
อยากจะให้ของอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่รู้จะให้อะไรก็เลยเอาเงิน เดี๋ยวคุณจะซื้อเอง ที่คุณชอบอ่ะเออแบบนั้นดีกว่าอืม
อืม อ๋อ ใส่ใจมากเลยเนาะ
อืม
คือกลัวกลัวว่าให้แล้วเราจะแบบว่า
ก็ อืม
ไม่ชอบ
ใช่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 ชอบ
อืม แต่จริงๆแล้วคือตอนแรกก็ตกใจนะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ซื้อซื้อของไปฝากนิดเดียวอะ
อืม
ของเล็กๆน้อยๆ
อืมอืมอืม
เออเพราะว่าเราเรามาเราก็
อ่าใช่ไหมคือให้นั่นแหละ
ใช่ๆนิดเดียว
ให้อะไรนะอันนั้นนะของขวัญจากประเทศไทยเนาะ
เป็น ใช่ๆเป็นออร์แกนิกอะค่ะสบู่
อืม จะบูอะไรเนี่ยเนาะอ๋อสมุนไพร
มะพร้าวอะไรพวกเนี้ย ใช่สมุนไพร
ดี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 คนญี่ปุ่นชอบนะ
แล้วคุณย่าก็รีบไปเอาอะไรนะเมลอนอะลูกเบ้อเร่อเลย
ใช่เมลอนเนี่ย
ให้รีบตอบแทนเลยอะ <chuckles> ใช่
ใช่อันนั้นอันนั้นคือมือคือญี่ปุ่นนะอาจจะวัฒนธรรม ของฝากให้คนอื่นเนี่ยไม่เหมือนคนไทยรู้สึกไหม
อืม อืมรู้สึกมาก
คือน่าจะคุยกับพี่สาวใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ใช่เพราะว่า <chuckles>
ผมเห็นได้ยินนะพี่สาวบอกว่า
ตกใจไงหลายครั้ง
พี่สาวบอกว่า
พี่สาวบอกว่าคือคนญี่ปุ่นน่ะเวลาเราให้อะไรเขาอะเขาจะรีบคืนให้แล้วเขาจะคืนให้เป็นสิ่งที่ดีกว่าเราอะหลายเท่า
อืม <laughs>
แล้วเราให้เขาอีกเขาก็จะคืนให้อีกจนแบบบางทีเราก็รู้สึกแบบ
อ่า
เครียดอะนะ
อ่าอ่าอ่า
มีรู้สึกเครียดว่าวันทีนี้เราจะให้อะไรเขาดีอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องตอบแทนเขายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลัวเขาจะให้อีกไง
อ่าอ่าอ่า โอชิ อ่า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 
เออให้กันไปให้กันมา
ใช่ไหมอืมอืมอืมอาจจะวัฒนธรรมประเทศไทยอ่ะให้ของฝากด้วย อ่าใจที่จะรู้สึกว่าอยากจะให้อ่ะนะ
ใช่เราอยากให้จริงๆโดยที่เราไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนคืนอะอืม
ปัจจุบัน คนญี่ปุ่นก็ใช่นั่นแหละ ใช่ใช่แต่ญี่ปุ่นนะวัฒนธรรมที่ต้องแบบ เรียกว่ายังไงนะ
เกรงใจเหรอ
เกรงใจคนหนึ่งแล้วก็ ต้องคืนให้อ่ะ
อ
อ่าอ่าอันนี้คือวัฒนธรรมอาจจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
ืม อืม
ก็ได้แล้วก็เกินก็เลยเมื่อไรคืนให้คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็จะเกิน
อืม
มันรีบเกิน
อ๋อแล้วอย่างงี้เขาให้เฉพาะเวลาที่เราให้ของฝากหรือว่าเขาให้
อ่า
ในโอกาสอื่น
ญี่ปุ่นจะมีมารยาทแบบเออพี่ไม้หรือว่าช่วงหน้าร้อน
อ๋อ
ช่วงสิ้นปีคริสต์มาส
อืมๆ
หรือว่าวันแต่งแต่งงาน
อืม
วันสร้างบ้าน
สร้างบ้านด้วย
สร้างบ้านด้วย
<chuckles>
วันฮิจิโกซันอะลูกอายุสามห้าเจ็ดขวบพิธีแบบเราเรียกว่าไง celebrate เด็กเราอ่ะลูกเราโตขึ้นแบบสุขภาพดีนะขอบคุณนะแล้วเขาญาติญาติก็ให้เงินกัน
อืม โอ้โฮ ดีจัง
แล้วมีซองแบบเนี้ยเวลาแต่งงานก็จะซองอีกแบบหนึ่ง
อือ ๆ
เวลางานศพก็จะซองอีกแบบหนึ่ง
อื
อันนี้คืองานอะไรอ่ะการต้อนรับฟูจิโกะ
ม
<laughs> แล้วก็งานสองฟูจิโกะเนี่ยเขาก็อาจจะจัดปาร์ตี้ไม่สะดวก
อืม
เพราะว่าเงินอันนี้นะเอาซื้อของฝากที่คุณชอบในญี่ปุ่นซื้ออะไรคิดว่าจะ
คิดว่าจะซื้ออะไรของฝาก
ที่ที่พิเศษอะรู้ว่าซื้อมาซื้ออะไรตอนนี้เตรียมตัว
เตรียมตัวซื้ออะไรฝากเพื่อนใช่ไหม?
ผม ใช่ใช่คุณเห็นอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่เราสั่งนะขอสองชั่วโมงสองชั่วโมงนั้นนะซื้ออะไร
ก็พวกไวตามิน วิตามินน่ะค่ะพวก
อาจริงเหรอ
บำรุงผิว
อ่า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 
ป้องกันแสงแดด อะไรเงี้ย sunblock อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเหรอ
ใช่ ๆ เพราะว่า
แท็บเล็ตอ่ะ
ไทยร้อนไง
supplement อ่ะ
ใช่ ๆ Supplement ใช่
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคดีดีดี
แล้วก็พวกโลชันทาผิวอะค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม ครีมทาหน้า เพราะญี่ปุ่นเขาดัง
แล้ว อ๋อแล้วคุณก็รู้จักตัวสร้างกับคุณคุณตาโกสุโกไตอ่ะ
ใช่
ตัวสร้างเนี่ยซื้ออะไรให้
ซื้อวิตามิน
บอกได้ไหมบอกได้ไหมอันเนี้ย
วิตามินซีค่ะ
ว้าว
<chuckles>
ว้าวแล้วคุณตาโกสุโกไตเนี่ยคุณก็รู้จักกันเนี่ย
ค่ะอันนี้
ผมก็เคยแนะนำให้นะ
ใช่ อันนี้ว่าจะ ซ
มีปะ
ซื้อน้ำอ้อยให้
คุณรู้จักรู้ใจรู้ใจจริงๆอืมถ้าคนไทยให้ของฝากกันยังไงเหรอก็
ก็
ไม่ต้อง
แล้วแต่เลยอะ
ไม่ได้คืนกันอ่ะ
<chuckles> ก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะไม่คืน จะไม่ได้คืนทันทีอะ
อืมอืมอืม
อาจจะคืนในวาระหน้า อะไรเงี้ย
อืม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 
อืมไม่ใช่แบบว่าต้องรีบคืนแบบทันทีทันใด
อ่าอ่าอืมอืมอันนี้วัฒนธรรมญี่ปุ่นมากเลย
อืม ทำให้มีบทเรียน หนึ่ง อย่าง
อืม
ก็คือถ้ามาคราวหน้าจะเตรียมซื้อของไทยไว้เยอะๆ
อืม อืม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 
เผื่อเอาไว้ตอบแทน
อ่าอ่าอืมอืม
กันไปตอบแทนกันมาเนาะ
จะได้สุภาพกว่า
ตอนนี้ของหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
หมด
คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบให้ของฝากของขวัญนะเวลาคุณมาญี่ปุ่นนะสมมติคุณมาญี่ปุ่นยาวสักพักนะเจอคนญี่ปุ่นมีอะไรให้เยอะเยอะๆแน่นอนน้องคนไทยนะถ้ามีอะไรเล็กๆคือให้เขา
หลายรอบ อืม
ก็ถือว่าคุณเป็นดูเป็นผู้ใหญ่ดี
อืม
เป็นสุภาพแต่ไม่ไม่ให้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคุณเป็นคนไทยนะเขาก็เข้าใจแหละแต่ว่าได้ของฝากแล้วเขาก็คืนก็คืนให้เล็กน้อยนิดหนึ่ง
อืม
มันจะดี
ใช่
เนาะ
คือ ณ ปัจจุบันนี้กับทางมัซังยังคืนกันไม่จบเลยเนี่ย <chuckles>
คุณธรรมจังก็ชวนไปเที่ยวทุกวันนะครับก็พาไปทุกที่
ใช่
คราวหน้าคุณมาก็น่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ออกกำลังไว้
ใช่ค่ะ เรามีนัดกัน
เออมันต้องเดินนะเที่ยวกับญี่ปุ่นอ่ะเออต้องเดินต้องแบบมีภาวะหน่อยหนึ่งอ่ะถ้าธรรมชาตินะ
ใช่ อืม เดี๋ยวจะเข้าฟิตเนสเลยค่ะ เทรนนิงเลย
วันนี้สุดท้ายที่คุณอยากมาก็คือศาลเจ้าญี่ปุ่น
ค่ะ
ได้ความฝันอันแรกขึ้นภูเขาไฟฟูจิอันที่สองไปคาวากุจิโกะแล้วก็อันที่สามไหว้ศาลเจ้าที่ดีๆอ่ะที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ศาลเจ้าที่นี่ อีกรอบหนึ่งขออนุญาตนะ ฮิโรซาโนะกับภรรยาแต่งงานกันที่นี่แหละครับ
ว้าว
ว้าวครับ
ว้าว
ก็วันนี้ก็ใส่ภาพสดๆ ของ งานแต่งงานของเรานะครับผมภรรยาก็ขี้อายนิดนึงก็ขออนุญาต ภาพที่แบบนะ ให้ให้เขาเห็นเต็มตัวว่าเป็นยังไงแล้วกันเนาะ
อืม
คุณก็จะได้เห็นภรรยาของผมเข้าใจนะอยากเห็นไงแต่แต่ก็เข้าใจภรรยาด้วยว่า
<chuckles>
ไม่อยากออกอ่ะเออ
ใช่
เข้าใจสองอย่างก็เลย
อืม
ตอนชุดแต่งงานอาจจะไม่เห็นสภาพเขามากเท่าไหร่ <laughs> นะเดี๋ยว
สภาพ เขาสวยมากเลยนะ
ว้า
เขาเราไม่เหมือนกันไง
วชม อ่ะอ่ะโอ้โห
อืม <chuckles>
พูดอย่างนี้เลยคุณ
เราต้องยอมรับความ ความงามของเขา
เออ โอ้โหคนนี้ก็ เวลาอยู่ฝรั่งก็นิยมมากเลยนะครับคุณผู้ชม ว่าผิวเทหน้าเหมือน Hispanic Spanish อ่ะอืมใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
ฝรั่งจีเป็นยังไงเหรออยากรู้
เขาก็จะมอง ยิ้มให้
อะอะไรนะผมไม่เข้าใจอธิบายอีกรอบหนึ่ง
เขาจะมองแบบ
อืม
จนกว่าเราจะมองเขากลับอะ
โอ้มอนเจาะเจาะเจาะเลย
แล้วเขา ใช่
คนนี้ผมก็จะแบบเนี้ย ชอบแต่ไม่ไม่มองไม่ได้อะ
หลบตา อะไรงี้
มองไม่ได้อะ
หนีไป อะไรงี้ใช่ไหม
แต่ค่อยๆไปอะ <laughs> อ๋อเหรอฝรั่งเขาจะอย่างนั้นเลย
ใช่
อ๋
ลุกไง เขาแบบมั่นใจไง
อ
อืม
อืมอันนี้ประเทศอะไรอ่ะ บอกได้
ส่วนใหญ่ก็หลาย ๆ ประเทศนะ
โอ้โห นิยมมากเลยคนนี้ คอม
ตอนนั้นผอมด้วย
คอมคอมพิวแทงอย่างเนี้ยนะมัน เท่ๆนะนะ
เขาอยากผิวอย่างบ้านเราไง
อืมอืมอืม
อืม
เดี๋ยวขาหน้าชื่อใหม่ในประเทศญี่ปุ่น แต่ผมก็ไปประเทศไทยก็เจอกันเจอที่ประเทศไทยนะ
เราไม่เจอกันแค่วันเดียว
คนนี้ไปพรุ่งนี้แล้วก็ผมจะไปมารุ่นนี้ อ่ะเรามาวันนั้นล่ะ เราเจอกันที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลมิคารุกับชม ที่ผ่านมา อันนี้ขอบคุณจริงๆช่วยเยอะเลย มันเด็กที่มีพลังเยอะไง
ใช่ๆ
ไม่ใช่แบบเด็กลูกสาวแบบสงบเงียบเรียบร้อยแบบสไตล์ชิซุกะจันเนี่ย อันนั้นมันสไตล์แบบมีใจยันน้อยสองคนเนี่ย
อันนี้ต้องขอบคุณ ฮิคารุกับชุน ที่ให้โอกาสได้มา
อืม
สัมผัสหลาย ๆ อย่าง
ใช่นะ
ประทับใจมากกับครอบครัวฮิโรซัง ขอบคุณมาก <chuckles> ประทับใจจริง
โอ้โห
ๆ ดูแลดีมาก
มานะใช่นะ
ใช่ ๆ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย
ใช่นะ พี่สาวคุณนั่นแหละนะมัน support พ่อแม่ก็เลย
อืม
เขาก็อยากจะดูแลเมื่อน้องสาวมา
ใช่ๆดูแลดีมาก
อืมประมาณนั้น อืม พ่อก็จะดูแลแบบไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชม ฟูจิโกะแก้วใหญ่ไหมเล็กไหม <laughs> แล้วก็อะไรรู้ไหมใส่น้ำแข็งป่ะน้อยคนน้องคนนี้ก็บอกว่าใส่เอาแค่ไหนอะแค่ไหนอะไรรู้ไหมครับอูเมชุ <laughs> ชองแก้วอะไรเนี้ยนะอันนี้ก็ดูแลแบบเออคุณพ่อนะอืมแล้วคนนี้บอกว่าขอขวดนึงได้ไหมที่หมักไว้ยี่สิบห้าปี <laughs> โอ้โห
พ่อตกใจ
พ่อก็เอ้ยยี่สิบห้าปีเหรอ
พ่อเครียดเลย
พ่อเครียดเลยยี่สิบห้าปีมีน้อยนะประมาณนี้เดี๋ยวคืนจะคืนธรรมจังยังไงอะในที่สุดอะ <laughs> พาไปเที่ยวทุกวันขนาดนี้เมื่อวานก็ให้พีชมา
ใช่
คุณก็กินแล้วใช่ไหม
อืม
อ๋อคราวหน้าอาจจะต้องชวนไปประเทศไทยปะ
ให้ อืม ชวนแล้วนะ
เขาเขาน่าจะมานะเออมาแล้วคุณจะพาไปไหนวันแรก
พาไปขึ้นเขาดอยสุเทพเลยดีไหม เอาคืน
เอาคืนเลยโหคุณก็ต้องฟิตแล้วนะ
ใช่ใช่
เออเออไม่เป็นไรกินก่อน
<laughs> เดี๋ยวนี้
ไม่เหมือนช่วงอยู่กรุงเทพนะผมก็อยู่แบบคุณตอนอยู่กรุงเทพอะไม่ค่อยกินน้อยกว่านี้นะ
ใช่
ทำไมหรอ
<chuckles> ที่นี่อาหารดีมาก ถ้าจะผอมยาก ทุกมื้อเลย
คุณพูดเหมือนคุณตาก้นเลยคุณตาก็บอกว่าเดี๋ยวกินที่นี่ก่อนจะค่อย <laughs> ผมลงที่กรุงเทพ
จะตั้งใจมาไดเอทที่นี่
คือคำแรกที่มากับคำขอกลับคำแรกที่มาคุณก็บอกว่าเดี๋ยวผมลองที่นี่อาหารสุขภาพ
ขึ้นมาสามกิโลอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โหอย่าพูดตัวเลขนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไป
คุณผู้ชมจะตกใจแล้วก็ว่าคุณ
เดี๋ยวจะช็อก
วันนี้วันเดินทางกลับบ้านของฟูจิโกะจังครับฟูจิโกะของเราขอดูได้ไหมฟูจิโกะกับ
ได้ค่ะ
โอ้โหอันนี้ขนม <laughs> แล้วก็อะไรอ่ะมีโอ๊ยอันนี้ box อะไรคาเฟ่เหรอ
กาแฟค่ะ
ทำไมคาเฟ่ญี่ปุ่นอร่อยเหรอหรือยังไง
อร่อยค่ะ ถูก <chuckles> รสชาติดี
อร่อยและถูก
ราคาย่อมเยาค่ะ
<laughs> จริงเหรอนี่ก็ supplement ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับวิตามินของผู้หญิงอะนะ
ใช่ค่ะ
เออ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 ได้ได้
ค่ะฮิโรซัง
ฮะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะฟูจิโกะฟูจิโกะอันนี้คือซองแบบนี้ก็คือข้างในเป็นเงินนะ
ใช่ไหมเนาะคุณพ่อให้มา คุณพ่อเราสั่งให้มาค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าวเท่าไหร่อะทำไหมเท่าไหร่
ติงติงแทนแทนแทน
คุณรู้นี่ <laughs> โอ้ หนึ่งหมื่นเยนเหรอ เยอะจัง
<chuckles> ใช่
ถ้าแบบสนิทหรือว่าถ้าแบบเป็นญาติครอบครัวนะ ก็จะไปยิ่งให้ตัวเลขสูงมากเลยครับศูนย์เยอะมากเลยครับศูนย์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 หนึ่งโห
ศูนย์ <chuckles>
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
เก็บไว้ดีๆนะครับ
ค่ะ อันนี้เก็บไว้เป็นขวัญถุงค่ะ
เอ่อแล้วเมื่อไรเยนแพงขึ้นนะค่อยเลขได้
ค่ะ <chuckles>
โอเค คราวนี้ขอบคุณมากแล้วก็โอกาสหน้าเจอใหม่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับโหในที่สุดได้
<chuckles> <chuckles>
สามหมื่นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเตรียมตัว เดี๋ยวขับรถส่งไปครับ
ค่ะ
ครับ กำลังจะไปสนามบินนาริตะบายบายครับ
บ๊ายบาย